มาที่ภาคกลางนะคะ อีกพิกัดที่ต้องจับตาสถานการณ์น้ำในภาคกลางหนีไม่พ้นอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ หลังจากที่จุดนั้นเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น แต่ฝนก็ไม่หยุดสักทียังตกต่อเนื่องนะคะทำให้มีหลายพิกัดในชุมชนแถบเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ค่ะ เกิดน้ำท่วมนะคะ พิกัดนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณสันติโฉมยงค่ะ รายงานว่าปริมาณน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อล้นตอนนี้ทำให้ชุมชนด้านบนที่เห็นในภาพก็คือบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ คือจุดนั้นเป็นชุมชนอยู่เหนือฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าถูกน้ำท่วมครบทุกหมู่บ้านแล้ว นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ คุณสันติบอกชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ ตอนนี้ ลงเรือดูระดับน้ำกันเลย ปัจจุบันเนี่ยน้ำบางจุดสูงถึง 2 เมตรนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าบางจุดเนี่ยเกือบถึงชั้น 2 ของบ้านเลยค่ะ ระดับน้ำที่เข้าท่วมชุมชนครั้งนี้สร้างความเสียหายโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตร จุดนี้เขาปลูกกล้วยหอมทองกันเยอะก็เสียหายกันไปทั้งหมดเลยค่ะ มีแปลงผักปลอดสารเคมีที่เสียหายด้วย ชาวบ้านบางส่วนเลี้ยงปลาในกระชัง รวมไปถึงสร้างผลกระทบกับอุตสาหกรรมก้านธูปนะคะแต่จุดสำคัญอย่างวัดจุฑามณีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลุ่ม ตรงนั้นมีถนนเป็นแนวกั้นน้ำค่ะ สิ่งที่ชาวบ้านทำกันได้ก็คือช่วยกันขนกระสอบทรายไปปิดช่องทางการระบายน้ำเพื่อจะรักษาพื้นที่โรงพยาบาลและวัดเอาไว้นะคะ เลื่อนลงมาดูอีกพิกัดหนึ่งค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้ก็คือที่บ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริเวณนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นชุมชนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นแม่น้ำสายใหญ่ตรงนี้ค่ะ น้ำที่เข้าท่วมบริเวณชุมชนบางกลุ่มตรงนี้นะคะ บางส่วนเขาจะไหลลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ มันเป็นพื้นที่ของคลองบางบาลก็คือน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหญ่ท่วมชุมชนริมสองฝั่งแล้ว น้ำบางส่วนจะถูกตัดไหลระบายลงมายังคลองบางบาลนะคะ จุดที่คลองบางบาลบริเวณนี้เดี๋ยวซูมให้คุณผู้ชมเห็นภาพ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าบริเวณนี้น้ำไหลลงมาเนี่ยพื้นที่ที่เขาจะไหลจะแคบลงคลองบางบาลแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นประตูระบายน้ำคลองบางบาลแล้วก็สองฝั่งคลองบางบาลจะมีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพิ่งจะสร้างแล้วเสร็จไม่นานค่ะล่าสุดเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดประตูระบายน้ำที่คลองบางบาลก็ผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่คลองบางบาลนะคะนั่นก็ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองบางบาลตลอดเส้นทางนี้ค่ะคุณผู้ชม ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เริ่มมีการไหลเข้าท่วมชุมชนริมสองฝั่งคลองบางบาลอย่างรวดเร็วนะคะจุดหนึ่งลองชมภาพพิกัดตรงนี้ค่ะวัดไซน้อยชุมชนที่อยู่ใกล้กับคลองบางบาลนะคะได้รับผลกระทบค่ะ ระดับน้ำท่วมในปัจจุบันเนี่ยมีรายงานว่าประมาณสักครึ่งเมตรถึง1เมตรนะคะบางพื้นที่พายเรือออกมาได้ค่ะแต่ว่าบางจุดชาวบ้านบอกว่าท่วมไม่เยอะครึ่งเมตรก็เลยเดินลุยน้ำออกมาดังนั้นสิ่งที่เกิดตามมาก็คือโรคน้ำกัดเท้าเริ่มเกิดแล้วค่ะ จากเดิมจุดนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะคะคนในชุมชนเขาบอกก็มีความพยายามในการปรับตัวเหมือนกันใช้เรือในการเดินทางแล้วก็ช่วงที่น้ำท่วมในชาวบ้านบางส่วนก็มีการทำประมงน้ำจืดเพื่อที่จะเลี้ยงชีพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นภาพที่ชุมชนวัดไซน้อยริมคลองบางบานค่ะ น้ำยังไล่ลงมายังคลองบางบานเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมทิศใต้ของคลองบางบานเนี่ยค่ะ นอกเหนือจากชุมชนวัดไซน้อยเนี่ยน้ำไล่ลงมาถึงด้านล่าง อีกชุมชนหนึ่งที่ปักหมุดรายงานเข้ามาถ้าคุณผู้ชมจำได้ดิฉันรายงานชุมชนบ้านกลุ่มตรงนี้นะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะน้ำไหลลงมาคลองบางบานท่วมชุมชนวัดไซน้อยไหลลงมาด้านล่างถึงตรงนี้แล้วค่ะท่วมชุมชนวัดพระขาวแล้ว นี่คือความยาวของน้ำที่ไหลลงมาแล้วก็เริ่มเข้าท่วมชุมชนนะคะชุมชนวัดพระขาวตอนนี้น้ำที่คลองบางบานเข้ามาท่วมเนี่ยอยู่สัก 1-2 เมตรค่ะชาวบ้านบอกถือว่ายังไม่มากถ้าเทียบกับปี 2554 ตอนนี้ชาวชุมชนวัดพระขาวเขามีการปรับตัวรับมือสถานการณ์น้ำท่วมนะคะก็เตรียมเรือนี่แหละค่ะสำหรับเดินทางเก็บของขึ้นที่สูงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกผ่านประสบการณ์น้ำท่วมมาแล้วเพราะว่าบ้านเรือเนี่ยอยู่ใกล้กับฝั่งคลองบางบานจุดนี้ที่เป็นพื้นที่ชุมชนวัดพระขาวนะคะคุณผู้ชมจุดที่มีการท่วม คุณผู้ชมจะเห็นว่าท่วมเฉพาะฝั่งที่อยู่ติดกับคลองบางบานนะคะฝั่งโน้นเนี่ยจริงๆมีบ้านเรือนอยู่ไม่มากแล้วก็มีพืชผลทางการเกษตรมีสวนของชาวบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความเสียหายเท่าไหร่นักนะคะตรงนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ชุมชนวัดพระขาวยังคงเป็นบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมค่ะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่คลองบางบานนะคะลองชมภาพอีกชุดหนึ่งที่มีการรายงานกันเข้ามาค่ะคุณผู้ชม นอกเหนือจากการปรับตัวของชาวบ้านเนี่ยตอนนี้หลายชุมชนยังคงต้องอยู่กับน้ำนะคะคนริมคลองบางบานเขาคาดหวังว่าตั้งแต่สร้างประตูระบายน้ำคลองบางบานและเขื่อนริมสองฝั่งเสร็จเขาหวังว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ อย่างน้อยๆก็ทำให้น้ำที่ท่วมบ้านเรือนเนี่ยมันไหลไปเร็วขึ้นท่วมสั้นลงแล้วหวังว่าในฤดูแล้งจะช่วยเก็บน้ำให้ประชาชนที่ทำการเกษตรในพื้นที่ได้นะคะตอนนี้หวังแรกว่าน้ำจะระบายได้เร็วหรือไม่ยังคงต้องจับตาในสถานการณ์นี้ส่วนหวังว่าแล้งนี้จะมีน้ำเก็บไว้ให้ได้ใช้หรือไม่อันนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะสำหรับความหวังที่เกิดขึ้นจากประตูระบายน้ำคลองบางบานค่ะ